สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านเนาะค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่บ้านของพ่อสีเลขวิ่งเนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดพ่อสีเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของพ่อสีกับเขาเนาะค่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้เขาก็มาตามกันอีกเนาะค่ะว่าพ่อสีจะมีแนวทางให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
ค่ะสวัสดี
ครับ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 
โอ
ค่ะ
ครับครับค้รับ
ค่ะ
นะครับ
อ่า
เลขวิ่งกับแม่น จับคู่ให้กับแม่นเนาะครับเนาะ
แต่ว่ามันว่าผิดแต่มือเน้นเก้าเจ็ดซื่อๆ
มือเน้น เอาพอสีก็บอกว่าเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งนี่พอ
ค่ะ
ว่า
อ่า
โอ้ย
ครับผม
บาทนี่คันคันแม่นเอาอันหาหนึ่งเก้านี่
ครับ
โอ้ได้เงินเลย
โอ้แต่ว่าบ่ได้จับสามตัวให้เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ว่าบ่กล้าที่บ่กล้า เพราะว่าเลขมันเข้าปีใหม่เนาะ
อ่า อ่าครับเข้าเลยที่
จ้ะ
เออ
พอปีใหม่
อ่าเลขเข้าปีใหม่บัดบัดนี้เข้าตลอดนี่บัด
เข้าตลอดมาพอ เอา
ก็ก็ยังพลาดสุพลาดอยู่หนึ่งกับสอง
หนึ่งหรือสองงวดเท่านั้น
อ่า
ครับ เอานี่ครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะพอเนาะ
อืม
ครับผม นี่ เอาพอเก้าหนึ่งนะครับ
อืม
เก้าหนึ่งว่าตัวเน้นนี่พอเน้นเก้าหนึ่ง
จ้ะ
เพราะเพราะว่ามัน มันก็ฝันเกี่ยวกับรถเนาะอ่า
ค่ะ
ก็เว้าสู่ฟังอยู่
เต็มเต็มแล้วเนาะค่ะ
อ่า
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะ
อ่าแต่ว่ามันมันออกตัวกลับซื่อๆ
อ่า
ค่ะ
ครับเพราะว่ามาคงสุดท้ายพอสีกับว่าย่ำเพราะว่าทะเบียนรถกับเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งนาะพอเนาะ
อ่า อืม อ่า
อ่านี่ครับท่านผู้ชมเก้าหนึ่งกับพอสีนี่ครับเพิ่นขีดเส้นใต้เทบาวเทาขีดเส้นใต้ไว้เก้าหนึ่งอ่า มาคงสุดท้ายพอสีเพิ่นเน้นที่เก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งนาะพอเนาะ
อืม
เป็นจังไดพอได้ต้องงวดหรอบ่
ได้แล้วดิ
ได้เห็นบ่
ได้
คือสูตรคำนวณนี่ได้ต้องงวดเลยเนาะพอเนาะ
ได้แล้ว ว่าได้บ่
อ่า
บ่ได้ไปฟังผู้ใดเลย
เอาตามสูตรกับของนี่ละ
อ่าเพราะว่าอืมสูตรผู้อื่นนี่เขามาเพราะเพราะว่าเบิ่งแล้วมันมันบ่เข้าเลข
อ่า
ของพ่อแม่
อ่า ของบัวสีนี่คือ
ว่า
ได้ต้องงวดแล้ว
เอา
ถือว่าต้นปีนี่ก็เขาดีเนาะพอเนาะต้นปีนี่ก็เขาเป๊ะเลย
เออ จังว่าว่าเอ้าเขามันเข้าจังซี่มันจะพอใช้ได้อยู่
อ่า
อ่าเขาว่าจังซี้
ครับ
แต่ว่าเลขล่างผิด เลขล่างยิ่งสามบ่แม่น
โอ้แต่ว่าพ่อสีให้ผมนี่ ให้เป็นชุดบนล่าง
อ่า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 
ให้เป็นชุดบนล่าง เนาะพอเนาะ
บัดบัดนี้บ่เอาเลขล่าง
อ่า เอาชุดนี้เห็นบ่ชุดบนล่าง
เออ เอาเอาชุดนี่ล่ะ
ชุดนี้แหละเนาะพอเนาะ
เออ เพราะว่ามันเคยเข้ามาโดนแล้ว
อ่า มันเข่าได้พอชุดนี้เอาเดี๋ยวพอ
เอา เอาไว้บนแต่ว่า
เอาสมมุติมาพอ
เรียกออกแล้วป้าดบ่ว่า
คำนวณเล่นมาพอ
อ่า บ่นะ
จะไปให้ดิพ่อ
เออ
อืม
อืม
มื้อนี้เลี้ยงปูมาบ่พ่อ
เออเออ
เอามื้อนี้เพิ่นไปเลี้ยงปูมา
ก็ใครอยู่ ลูกก็ เขาก็ยิ่งออกเขาก็ได้อยู่ด้วยหรอกหกร้อยบาท
ครับ อืม ครับผม
พ่อก็เขียนให้เนาะว่ามึงกลับเอาเด้อว่าซั่นเพราะว่ากลับเอาเรียกพ่อน่ะมันบ่มันก็ถึกมันอยู่ตลอดว่าซั่น
อืม อืม
ว่าแต่ว่ามันตัวน้อยดิ
อ่าว่ายังพอเดี๋ยวผมเขียนให้ไหมเศร้านี่ไปเลี้ยงปูมาติพ่อ
ค่ะ
อืม
อ๋อครับพ่อมันไปเลี้ยงปูมา
เนี่ยปู่
ครับท่านผู้ชม
อืม
อ่า
อืม
เอา
มันตัวน้อยเฮ็ดไว้เมื่อวานนี่
ครับผม
วานนี้อืม
อืม เลขออกปุ๊บเพชรได้ปั๊บเลยเนาะคะ
ชุดไหนพ่อ ชุดนี้บ่ครับ
เอออันนี้คือทั้งใจ
เอาพ่อและเลข เลขเด่นตัวไหนงวดนี้คือบ่เห็นมีเลขเด่น เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ตัวยังไง
นี่เอ้านี่เรียนสาม
เด่นสาม
เอามาได้สามตัวเดียวบ่เอาคือเก่าคือได้
เออ
คือจังหวดที่แล้วนี่คือได้เก้าศูนย์หนึ่งสิไหมพ่อ
เออเก้าที่หนึ่งอัน อันนี้มัน
อันนี้งวดนี้คือได้ตัวเดียว
นี่เป็น
ครับพ่อ
โอ้มันบ่เขียนบ่บ่เบิดตัวนี่มัน
อ่า
อืม
อ๋อพ่อมันเพราะว่าเลขเด่นพ่อเพิ่นก็จะ มีให้มาสามตัวนะครับนะครับเพิ่นจะจับตัววิ่งให้
เอา
ครับ
นี่อะ
ครับ อ๋องวันนี้ได้
เออเออนั่นแหละเขียนเขียน
สองสามสี่ติพ่อ
อ่า
อ๋อครับ อืมนี่งวดที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่งตัวน้อยในได้อพี่น้องเดี๋ยวว่าเราจะเขียนให้ครับ
อ่า อ่าเออมันจะน้อยประกาศ
ได้สองสามสี่
อืม
สองสามสี่เอาวิ่งสามเนาะครับแตอนงวดที่แล้วนี่ให้วิ่งศูนย์นี่โอ้พ่อวิ่งศูนย์พันเนาะมาเก้ากับผีมาเก้ากับหนึ่งผีครับ
อืม
แต่ว่าจับคู่นี่ให้แม่นอยู่งวดที่แล้วครับ
อืม
งวดที่แล้วนี่เก้าหนึ่งครับเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ตัวยังไงสองสามสี่เนาะพอเนาะวิ่งสองสามสองเด่นสองสามสี่วิ่งสามสี่หนึ่งสี่แปดสี่เก้าสามเก้าสามหกสองหก
เออ เออ
อ่าเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ตัวยังไงครับท่านผู้ชม
บัดนี้จะเขียนไหม
ครับผม
ค่ะ
เขาอีกคือเก่าเดิเขาฝันดี
ค่ะ
มันฝันดีไหม
อืม
แต่ว่าหำบ่หำบ่ทันได้จอดอก
ค่ะ
อืมไม่ได้จอ
ให้ชุดเต็มไปก่อนเนาะพอเนาะ
เขาอีกคือเก่าที่พ่อ
อืม
ค่ะ
เออเอาที่เต็มไปก่อนเขาเขา
เขาอีกคือเก่า อ่า เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ครับท่านผู้ชม
คันลองมึงเลขปีใหม่ก็มันเป็นจังซี่ก็มันฝันจังซี่เออ
พ่อสีนะครับเนาะ
ค่ะ อืม
หนึ่ง
ของสุดท้ายพอสีเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะเพิ่นฝันเกี่ยวรถเนาะค่ะเนาะค่ะ
หนึ่งกพ
ทะเบียนรถกัน
หกหกครับ
นี่ค่ะ
อืม
เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะนี่ทะเบียนรถพอสีเนาะค่ะ พอสีตะกะยำอยู่เนาะค่ะย้ำเจ็ดเก้ากับเก้าหนึ่งเนาะค่ะ
โอ้ยซื้อเลขผิดซื่อๆก็บ่ซื้อเลขผิดได้เงินบ่แม่นน้อยเดะ
ค่ะ
เอาพอตามนี้แล้วพอเนาะหนึ่งกพเด่นพอเพิ่น
เดือนสาม
เด่นสองสามสี่
อืม
ครับวิ่งสามบ่พอ
เออวิ่งสาม
วิ่งสามชุดนี้เป็นชุดบนล่างได้อครับท่านผู้ชม
มันจัง บ่ได้ไปร้องผู้อื่น เอา
ค่ะ
สี่หนึ่ง
เฮาก่อนโลดมันจังแม่น
ค่ะ
ครับ
ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไป
ให้ก้อนหมูเลยนะพอเนาะสี่หนึ่งสี่แปดสี่เก้าครับผมสามเก้าสามหก
อืมอา อืม
สามเก้าสามหกหลักกับสองหกนะพอ
เรื่องมีเท่านั้นล่ะ
มีเด่นมีเน้นตัวไหนบ่พอ
โอ้ยคันเน้นมันก็มีเน้นนี่แล้ว36
สามหกนี่บ่พอ
อืม
อืมเอาตัวเดียวซะก่อน
อืม ครับผม
ค่ะ
อืม
อืมเอานี่ครับ
ตัวเดียวซะก่อนแต่ว่ากับ
นี่แหละ
เลขผู้ใดเอาเลขคำนวณ
อ่า ของกับของได้นะพอ
ค่ะ
ของของเจ้าของ
อ่า ครับท่านผู้ชม
เลขผู้อื่นเว้ามากก็อย่า
อ่า นะครับ
เอาแต่เลขเจ้าของเพราะว่ามันใจเจ้าของเด้
ให้ต้องงวดมั่นใจกับของที่พอ
ค่ะ
อา
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
อืม
นี่ครับ
บ่เปลี่ยนดอกเพราะว่า
บ่เปลี่ยนแปลง
เพราะว่ามันฝันอยู่คิดว่า คิดว่าถูก
ที่มาถืออีก
ถูกแท้
อ่า ถือแค่
เออ
ครับท่านผู้ชม
เลขสามตัวนี่
อ่า
ให้วิ่งสามเลย
วิ่งสามเลย
อา
นะพอเนาะ
ค่ะ
เอาคลิปนี้กับซ้ำนี่นะพอเนาะ
เออ
ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เลยเนาะค่ะแนวทางของพ่อสีเลขวิ่งเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะพอสีปล่อยไห่ตองวดแล้วเนาะค่ะ เด่นสองสามสี่เนาะค่ะ พอสีว่าวิ่งวิ่งสามเนาะค่ะ เป็นชุดบนล่างเด้อค่ะ ค่ะ จับไห่หกคู่เนาะค่ะ มีสี่หนึ่งสี่แปดสี่เก้าสามเก้าสามหกสองหกเนาะค่ะ พอสีว่าเน้นที่สามหกเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ